สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแจงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทำ กุ้งผัดกระเทียมพริกไทยนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปเลย
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็มาแกะกุ้งกันก่อนนะ อันนี้เราใช้เป็นกุ้งแช่บ๊วยนะคะ มาทำความสะอาดกุ้งกันก่อนเลย จะตัดหัวไว้ต่างหากนะคะ เพื่อ จะแยกหัวกับตัว เราจะใช้ส่วนตัวเท่านั้นค่ะที่ เอาไว้ทำกุ้งทอดกระเทียมนะ เราจะทานแล้วนะ เราก็มาล้างน้ำ เพื่อจะให้มันไม่คาวนะคะ ตะกร้านี้เราก็ได้มาจากร้าน 20 บาทนะ ซื้อมา อันนี้ขายอยู่ที่ 10 บาท ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลยเอาไว้ ล้างผักก็ได้ใส่ผัก ล้างเนื้อสัตว์ก็ได้ ต่อไปเราก็จะแกะกุ้งนะ เราจะแกะ นี่เนาะกุ้ง ที่เราได้มา เราจะเหลือเปลือกไว้ส่วนนี้ เราจะเหลือเปลือกไว้ส่วนนี้ ส่วน ตรงนี้เราจะแกะให้หมดเลยนะ แกะใส่ตะกร้านี้เลยค่ะ ให้เปลือกกุ้งมันสะเด็ดน้ำเนาะ แล้วเราค่อยเอาไปทิ้ง ขยะเราจะได้ไม่เหม็นคาว นี่ จะได้กุ้ง ทำให้ดูอีกรอบนะคะ ก็คือเราจะเก็บส่วนนี้ไว้ เปลือกส่วนนี้ และเปลือกส่วนตั้งแต่ตรงข้อที่2ขึ้นไปเนี่ย เราจะไม่เก็บไว้เนาะ เราจะแกะออกให้หมดเลย จับตรงนี้ แล้วแกะเลย วันนี้เดี๋ยวเรารอให้เปลือกมันแห้งก่อนแล้วเราค่อยใส่ถังขยะเนาะ เพราะว่า1วันเราจะเอาขยะไปทิ้ง1ครั้ง ก็ถ้าเอาเปียกแบบนี้มันก็จะเหม็นคาว น้ำก็จะหยดด้วย เพราะว่าอยู่ที่หอพักมันไม่ค่อยสะดวกเท่าที่บ้านเนาะ มัน ถ้าน้ำขยะเยอะ มันเวลาเราไปทิ้งขยะมันก็จะไหลลงตามทาง ทำให้ห้องเหม็นด้วย เรามาถึงขั้นตอนการผ่าหลังนะคะ แตงก็จะใช้ไม้จิ้มฟัน1อัน ก็จะแทงเข้าไปตรงที่มันเป็นเปลือกที่เรายังไม่ได้แกะอยู่นะ ด้านบนเปลือกมัน แทงเข้าไปเลย จากนั้นจะใช้นิ้วโป้งค่ะกดมา แล้วก็ดึงนะคะ เราก็จะได้ไส้ขี้ของกุ้งออกมานะ มาลองทำอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เราจะแทงเข้าไปที่ตรงข้อด้านบนของเปลือกมันนะ จะมีข้อ เราจะเห็นเส้นดำๆไหมคะ แทงเข้าไปเลย จากนั้นใช้นิ้วโป้งกดแล้วก็ดึงขึ้นมา นี่ เวลาเราทานมันก็จะได้ง่าย เสียบกดดึง เสียบกด แล้วก็ดึง จากนั้นเมื่อเราเอาไส้ออกแล้วเนาะ ก็มาผ่าหลัง ผ่าให้เป็นแบบนี้ค่ะ วิธีการทำก็คือ จับหลังมันขึ้นมาแล้วก็ใช้มีดค่ะ ปลายมีด กดลงไปเลย ผ่าตามหลังมันเลยนะ ดูอีกทีหนึ่ง ปลายมีดกดลงไปต่อมาเราก็จะมาดูวิธีการทำเลยนะคะ อันดับแรกนะ เราจะใช้กระเทียมที่เราสับละเอียดเนาะ มาเทเข้าไปเลยค่ะ เอาพอประมาณนะตามที่เราชอบ ส่วนน้ำปลา ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็พริกไทยตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ พักไว้ค่ะประมาณสัก 15-20 นาทีนะ โดยจะใช้แรป เอาไว้แล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นก่อนนะ เสร็จแล้วนะ อันนี้ก็เอาไปแช่ตู้เย็นประมาณสัก 15-20 นาที แช่ในช่องธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราก็กลับมาทอดกันต่อนะ ใส่น้ำมันหมูของเรานะคะ ที่เราเคยทำไว้ กระทะเริ่มร้อนแล้วก็ ใส่น้ำมันหมูของเราลงไปเลย หน้าตาที่ ออกมานะ กลิ่นน้ำปลากับกลิ่นกระเทียมเนาะ ออกมาเลย เมื่อกระทะร้อนแล้วนะ เราจะลอง เอากุ้งลงไปผัดตัวหนึ่ง แสดงว่าร้อนแล้ว ลงไปผัดทั้งหมดเลย
ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ กุ้งผัดกระเทียมพริกไทยของเรา ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ